หากไม่มีรถถัง ไม่มีขีปนาวุธ และไม่มีทหารข้ามพรมแดน คำถามสำคัญที่สุดในเวลานี้ คือเหตุใดพันธมิตรทางทหารที่ทรงอำนาจที่สุดในโลก อย่างนาโต้จึงตกอยู่ในสภาพตั้งรับอย่างเงียบงัน คำถามนี้ไม่ใช่คำถามเชิงวาทศิลป์ แต่คือหัวใจของเหตุการณ์ที่กำลังสั่นคลอน โครงสร้างความมั่นคงของโลก โดยแทบไม่มีเสียงปืน ไม่มีการประกาศสงคราม ไม่มีภาพการโจมตีแบบสายฟ้าแลบ และไม่มีการละเมิดอธิปไตยอย่างชัดเจน ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้น กลับทำให้นาโต้ไม่สามารถตอบสนองได้อย่างที่โลกคาดหวัง ไม่ใช่เพราะขาดอาวุธ ไม่ใช่เพราะขาดกำลังพล และไม่ใช่เพราะถูกโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัว หากแต่เพราะแนวรบที่กำลังก่อตัวขึ้นอยู่นอกกรอบความคิดด้านความมั่นคงแบบเดิมโดยสิ้นเชิง นี่ไม่ใช่ยูเครน ไม่ใช่รัฐบอลติก และไม่ใช่สมรภูมิที่พันธมิตรเฝ้าระวังมานาน แต่คือรูปแบบการเผชิญหน้าที่ไม่มีเส้นแบ่งชัดเจน ไม่มีสัญญาณเตือนแบบดั้งเดิม และไม่สามารถอธิบายได้ด้วยพจนานุกรมสงครามยุคเก่า สิ่งที่น่ากังวลจึงไม่ใช่ความเสี่ยงของการปะทะทางทหารโดยตรง หากแต่เป็นความจริงที่ว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษที่มหาอำนาจหนึ่งสามารถบีบให้นาโตถอยเข้าสู่ท่าทีตั้งรับได้ โดยไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว และนั่นคือช็อกเชิงยุทธศาสตร์ที่กำลังบังคับให้โลกต้องตั้งคำถามใหม่ว่าอำนาจในศตวรรษที่ 21 ยังทำงานตามตรรกะเดิมอยู่จริงหรือไม่ สิ่งที่ทำให้นาโต้ตอบสนองไม่ทันต่อสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะขาดข่าวกรองหรือประเมินศักยภาพของรัสเซียต่ำเกินไป หากแต่เป็นเพราะแนวรบที่มอสโกเลือกเปิดขึ้นนั้น อยู่นอกทุกสมมติฐานด้านความมั่นคงที่พันธมิตรตะวันตกเคยเตรียมรับมือมา ตลอดหลายปีที่ผ่านมา นาโต้มุ่งความสนใจไปยังสมรภูมิที่คุ้นเคย ยูเครนในฐานะพื้นที่ปะทะโดยตรง รัฐบอลติกในฐานะแนวหน้าของมาตรา 5 และอาร์กติกในฐานะพื้นที่แข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาว แต่สิ่งที่กำลังก่อตัวขึ้นในเวลานี้กลับไม่เกิดขึ้นในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเหล่านั้น ไม่มีการเคลื่อนกำลังเข้าสู่ยูเครน ไม่มีแรงกดดันทางทหารต่อประเทศสมาชิก และไม่มีสัญญาณยกระดับที่ชัดเจนในอาร์กติก แทนที่จะเลือกเผชิญหน้าในสนามรบที่นาโต้คาดการไว้ล่วงหน้า รัสเซียกลับขยับหมากไปยังพื้นที่ที่ดูเงียบงัน อยู่นอกจุดสนใจของสาธารณชน และมักถูกมองว่าเป็นเพียงชายขอบของยุโรป แต่ในความเป็นจริงพื้นที่เหล่านี้กลับมีน้ำหนักเชิงยุทธศาสตร์สูงต่อดุลอำนาจระยะยาวของโลก เพราะมันไม่ถูกนิยามว่าเป็นแนวรบ ไม่อยู่ในแผนรับมือฉุกเฉิน และไม่เปิดช่องให้นาโต้ใช้กำลังตอบโต้ได้โดยตรง ผลลัพธ์คือพันธมิตรตะวันตก ถูกบังคับให้เผชิญกับสถานการณ์ที่ตนเองไม่เคยซักซ้อม ไม่เคยกำหนดเกณฑ์ตอบสนอง และไม่เคยวางเส้นแดงไว้อย่างชัดเจน แนวรบใหม่นี้จึงไม่ใช่แนวรบที่เสียงปืนดังที่สุด แต่เป็นแนวรบที่ทำให้โครงสร้างการตัดสินใจของนาโต ชะงักงันมากที่สุด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่ไม่ได้วัดจากจำนวนอาวุธ แต่จากการเลือกสนามรบที่อีกฝ่ายไม่พร้อมรับมือ สิ่งที่นาโต้กำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นความพ่ายแพ้ทางทหารอย่างแท้จริง ไม่มีสมรภูมิที่ถูกยึด ไม่มีแนวป้องกันที่พังทลาย และไม่มีกองกำลังของพันธมิตรที่ถูกบังคับให้ล่าถอย ในเชิงกำลังรบ นาโต้ยังคงเหนือกว่ารัสเซียอย่างชัดเจน ทั้งด้านเทคโนโลยี อาวุธ และเครือข่ายพันธมิตร แต่ปัญหาที่ลึกกว่านั้นกลับอยู่ที่การสั่นคลอนของโครงสร้างอำนาจ ซึ่งเคยเป็นรากฐานของอำนาจนำของนาโต้มายาวนาน พันธมิตรตะวันตก เคยเชื่อว่าการครอบครองกำลังทางทหารที่เหนือกว่า ย่อมหมายถึงความสามารถในการควบคุมเกม กำหนดจังหวะ และบังคับให้ฝ่ายตรงข้าม ต้องตอบสนองตามเงื่อนไขที่ตนเองวางไว้ล่วงหน้า ทว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ได้ท้าทายสมมติฐานดังกล่าวอย่างเงียบงัน เมื่อไม่มีการโจมตีที่ชัดเจน ไม่มีการละเมิดพรมแดนโดยตรง และไม่มีเหตุผลทางกฎหมายหรือการเมืองที่เปิดช่องให้ใช้กำลังตอบโต้ อำนาจที่เคยดูมั่นคงจึงไม่สามารถแปรเปลี่ยนเป็นการกระทำได้ในเวลาที่จำเป็น นี่ไม่ใช่การพ่ายแพ้ในสนามรบ แต่คือการถูกตั้งคำถามถึงความสามารถในการควบคุมโครงสร้างของเกม ทั้งในมิติความมั่นคง การเมือง และการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ และเมื่ออำนาจไม่อาจถูกใช้ได้อย่างทันท่วงที ความน่าเชื่อถือก็เริ่มสึกกร่อนลงอย่างช้าๆ การสั่นคลอนเชิงโครงสร้างเช่นนี้ อาจไม่ปรากฏในพาดหัวข่าว แต่กลับส่งผลยาวนานกว่าความพ่ายแพ้ทางทหารใดๆ เพราะมันสะท้อนให้เห็นว่าในโลกปัจจุบัน อำนาจไม่ได้วัดกันที่ใครมีกองทัพแข็งแกร่งกว่าเท่านั้น หากแต่วัดกันที่ใครยังสามารถกำหนดกติกา และทำให้ผู้อื่นต้องเล่นตามได้จริง สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยกรอบความคิดเรื่องสงครามแบบเดิมอีกต่อไป เพราะนี่ไม่ใช่การรุกด้วยกองทัพภาคพื้น ไม่ใช่การโจมตีทางอากาศ และไม่ใช่การยิงขีปนาวุธข้ามพรมแดน หากแต่เป็นรูปแบบการเผชิญหน้าที่ถูกออกแบบมาให้อยู่ต่ำกว่าระดับสงครามเปิด แต่สูงพอจะสร้างผลลัพธ์เชิงยุทธศาสตร์ในระยะยาว ซึ่งนักยุทธศาสตร์เรียกว่าสงครามพื้นที่สีเทา หรือ Grey Zone Warfare ในสงครามรูปแบบนี้ เส้นแบ่งระหว่างสันติภาพกับความขัดแย้งถูกทำให้เลือนราง การละเมิดอธิปไตยไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมา และการบีบบังคับเกิดขึ้นผ่านเครื่องมือที่ไม่ใช่อาวุธ เศรษฐกิจ พลังงาน โลจิสติกส์ โครงสร้างพื้นฐาน และอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ถูกยกระดับขึ้นเป็นอาวุธ โดยไม่ต้องมีการประกาศสงคราม รัสเซียเข้าใจตรรกะของโลกศตวรรษที่ 21 อย่างลึกซึ้ง และเลือกใช้มันเป็นแกนกลางของยุทธศาสตร์ มอสโกไม่ส่งทหารข้ามพรมแดนของเนโตไม่ยิงกระสุนนัดเดียวใส่ประเทศสมาชิก และที่สำคัญที่สุดคือไม่เปิดช่องให้มาตรา 5. ถูกกระตุ้น เพราะการเผชิญหน้าทางทหารโดยตรงจะหมายถึงความเสี่ยงของการปะทะกับพันธมิตรที่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์จำนวนมหาศาล แทนที่จะเผชิญหน้าเช่นนั้น รัสเซียเลือกขยับหมากในช่องว่างระหว่างกติกา ระหว่างกฎหมาย และระหว่างกลไกความมั่นคงที่นาโต้ใช้อยู่ พื้นที่ยุทธศาสตร์จึงถูกกัดกินอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยแทบไม่มีเหตุให้ตอบโต้ได้โดยตรง นี่คือสงครามที่ไม่มีใครเป็นฝ่ายประกาศ แต่ผลลัพธ์กลับเริ่มปรากฏชัดแล้ว และในสนามรบเช่นนี้ ผู้ที่ได้เปรียบไม่ใช่ฝ่ายที่มีกำลังรบมากที่สุด หากแต่เป็นฝ่ายที่เข้าใจข้อจำกัดของอีกฝ่าย และใช้มันเป็นอาวุธได้อย่างเป็นระบบ ในสงครามพื้นที่สีเทา ความได้เปรียบไม่ได้เกิดจากการโจมตีโดยตรง แต่เกิดจากการบังคับให้อีกฝ่ายไม่สามารถตอบโต้ได้อย่างเต็มรูปแบบ และในเกมเช่นนี้ นาโต้กลับพบว่าตนเองกำลังติดกับดักของกติกาที่เคยใช้สร้างอำนาจนำให้กับตนมาโดยตลอด กติกาเหล่านี้ถูกออกแบบขึ้นสำหรับโลกอีกยุคหนึ่ง ยุคที่แนวรบชัดเจน ศัตรูอยู่ตรงหน้า และภัยคุกคามมา พร้อมรถถัง เครื่องบิน และขีปนาวุธ เมื่อการคุกคามไม่เข้าเกณฑ์การใช้กำลังตามนิยามแบบเดิม นาโต้ก็ไม่สามารถตอบโต้ด้วยกำลังได้ แม้จะรับรู้ถึงแรงบีบคั้นเชิงยุทธศาสตร์อย่างชัดเจน การเคลื่อนไหวที่อยู่นอกกรอบสนธิสัญญา อยู่นอกเงื่อนไขของมาตรา 5 และอยู่นอกเส้นแดงที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ทำให้พันธมิตรตะวันตกต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่แทบไม่มีเครื่องมือให้ใช้ ยิ่งไม่สามารถตอบโต้ได้ ความน่าเชื่อถือในการยับยั้งก็ยิ่งสึกกร่อนลง ไม่เพียงในสายตาของรัสเซีย แต่รวมถึงประเทศที่ 3 ซึ่งกำลังจับตาดูพฤติกรรมของนาโต้อย่างใกล้ชิด นี่คือความย้อนแย้งเชิงยุทธศาสตร์ อำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกลับถูกจำกัดด้วยกติกาที่ตนเองสร้างขึ้น ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามสามารถขยับหมากอยู่นอกกรอบนั้นอย่างเป็นระบบ เมื่อสนามรบไม่ได้อยู่ที่เมืองหรือพรมแดน แต่คือโครงสร้างของระบบโลก คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่านาโตจะตอบโต้ด้วยอาวุธแบบใด หากแต่คือนาโตยังสามารถควบคุมพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ที่กำหนดทิศทางของเกมได้จริงหรือไม่ และหากไม่สามารถทำได้ การถูกบังคับให้ตั้งรับอย่างเงียบงันอาจกลายเป็นสภาพปกติใหม่ของมหาอำนาจในโลกศตวรรษที่ 21 หากต้องเลือกพื้นที่หนึ่งที่สะท้อนการเปลี่ยนผ่านของอำนาจโลกได้ชัดเจน ที่สุดในเวลานี้ คอเคซัสคือคำตอบ พื้นที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นเพียงชายขอบของยุโรป หรือเขตการชนหลังม่านเหล็กกำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของเกมภูมิรัฐศาสตร์ระดับทวีป คอเคซัสไม่ใช่แนวรบที่มีเสียงปืนดังสนั่น แต่เป็นแนวรบที่กำหนดทิศทางการไหลของพลังงาน การค้า และอิทธิพลระหว่างเอเชียกับยุโรป ในเชิงภูมิศาสตร์ ภูมิภาคนี้คือจุดเชื่อมต่อระหว่างทะเลดำ ทะเลแคสเปียน ตะวันออกกลาง และเอเชียกลาง ขณะที่ในเชิงยุทธศาสตร์ มันทำหน้าที่เป็นบานพับสำคัญที่ผู้ใดควบคุมได้ ย่อมสามารถกำหนดเส้นทางทรัพยากรของทั้งทวีปได้ คอเคซัสอยู่นอกกรอบสนธิสัญญา NATO แต่กลับส่งแรงสั่นสะเทือนโดยตรงต่อความมั่นคงของยุโรปตะวันออกและตลาดพลังงานของสหภาพยุโรป การเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยในภูมิภาคนี้ สามารถสร้างผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อระบบโลจิสติกส์ พลังงาน และดุลอำนาจในวงกว้าง นี่คือเหตุผลที่การขยับหมากของรัสเซียในคอเคซัส ไม่ใช่การท้าทายทางทหารแบบเปิดหน้า หากแต่เป็นการท้าทายเชิงโครงสร้างที่ยากจะตอบโต้ด้วยกำลัง หรือมาตรการแบบเดิม และยิ่งนาโตขาดบทบาทเชิงรุกในพื้นที่ที่ถูกมองว่าอยู่นอกความสนใจนี้มากเท่าใด คอเคซัสก็ยิ่งกลายเป็นเวทีที่มหาอำนาจสามารถทดสอบอิทธิพลกันได้ โดยไม่ต้องเผชิญหน้ากันตรงๆมากขึ้นเท่านั้น หัวใจเชิงยุทธศาสตร์ของการขยับหมากในคอเคซัส คือการผลักดันระเบียงเหนือใต้ เส้นทางที่เชื่อมรัสเซีย ผ่านอาเซอร์ไบจานลงสู่อิหร่าน และต่อไปยังมหาสมุทรอินเดียในทางรูปธรรม ระเบียงนี้ดูเหมือนเป็นเพียงโครงการคมนาคมและโลจิสติกส์ แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ มันคือโครงสร้างอำนาจที่ถูกออกแบบมาเพื่อลดการพึ่งพาเส้นทางดั้งเดิมที่ตะวันตกควบคุม ไม่ว่าจะเป็นคลองสุเอซ หรือช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งอยู่ภายใต้อิทธิพลของกองเรือ และกลไกความมั่นคงของนาโต เมื่อเส้นทางใหม่นี้เริ่มทำงานได้จริง รัสเซียสามารถเคลื่อนย้ายพลังงาน สินค้า และอิทธิพลทางเศรษฐกิจ โดยไม่ต้องขอใบอนุญาตเชิงภูมิรัฐศาสตร์จากยุโรปหรือสหรัฐ นั่นหมายความว่าความสามารถของตะวันตกในการใช้การคว่ำบาตรหรือแรงกดดันด้านโลจิสติกส์เป็นเครื่องมือบีบบังคับจะค่อยๆ ลดลง ในขณะเดียวกัน ประเทศตามแนวเส้นทางอย่างอาเซอร์ไบจาน อาร์เมเนีย และจอร์เจียก็ถูกดึงเข้าสู่สมการอำนาจใหม่ พื้นที่ที่เคยถูกมองว่าเปราะบางและแตกแยกกลับกลายเป็นโหลดสำคัญของเครือข่ายการค้าและพลังงานทางเลือกสำหรับนาโตปัญหาไม่ได้อยู่ที่การมีอยู่ของระเบียงเหนือใต้เพียงอย่างเดียว หากแต่อยู่ที่ข้อเท็จจริงว่ามันกำลังกัดเซาะอิทธิพลเชิงโครงสร้างของตะวันตกอย่างเงียบงัน โดยไม่เปิดช่องให้ตอบโต้ด้วยกำลัง หรือมาตรการแบบเดิมได้ง่าย ๆ และเมื่อโครงข่ายเช่นนี้ขยายตัวมากขึ้น การพึ่งพาระบบที่ตะวันตกเป็นศูนย์กลางก็ยิ่งลดลงตามไปด้วย มาตรการคว่ำบาตรเคยถูกมองว่าเป็นเครื่องมือยับยั้งเชิงยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังที่สุดของตะวันตก การควบคุมระบบการเงินระหว่างประเทศ เงินดอลลาร์ ระบบชำระเงิน และทุนสำรอง ถูกยกระดับจากกลไกเศรษฐกิจขึ้นเป็นอาวุธทางการเมืองอย่างเต็มรูปแบบ การตัดรัสเซียออกจากเครือข่ายการเงิน การอายัดทุนสำรอง และการกดดันพันธมิตรให้ร่วมคว่ำบาตรถูก คาดหวังว่าจะทำให้เศรษฐกิจรัสเซียหยุดชะงัก และบีบให้มอสโกยอมถอย แต่ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกลับสวนทางอย่างชัดเจน แรงกดดันเหล่านี้ไม่ได้ทำให้รัสเซียล่มสลาย หากแต่เร่งให้มันสร้างเส้นทางใหม่ ระบบใหม่ และพันธมิตรใหม่ที่อยู่นอกการควบคุมของตะวันตก เมื่อระบบการเงินถูกใช้เป็นอาวุธ ความเชื่อมั่น ซึ่งเป็นรากฐานของระบบก็เริ่มสึกกร่อน ประเทศจำนวนมาก เริ่มตั้งคำถามว่า หากวันหนึ่งตนเองตกอยู่ในความขัดแย้งเชิงภูมิรัฐศาสตร์ ทุนสำรองจะถูกแช่แข็งหรือไม่ และการค้าจะถูกตัดขาดหรือเปล่า คำถามเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในมอสโก แต่สะท้อนไปยังตะวันออกกลาง เอเชีย แอฟริกา และโลกกำลังพัฒนา ผลที่ตามมาคือการเร่งสร้างทางเลือก การค้าพลังงานเริ่มใช้สกุลเงินอื่น ข้อตกลงทวิภาคีถูกออกแบบให้อยู่พ้นจากกลไกเดิม และเครือข่ายการเงินกับโลจิสติกส์ คู่ขนานค่อยๆ ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันในเชิงยุทธศาสตร์ มาตรการคว่ำบาตรจึงกลายเป็นดาบสองคม เครื่องมือที่เคยเสริมอำนาจนำให้ตะวันตกกลับเร่งกระบวนการแตกแขนงของระบบโลก และเปิดพื้นที่ให้ระเบียบหลายศูนย์อำนาจเติบโตเร็วขึ้นกว่าเดิม วิกฤตที่นาโต้กำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ ไม่ได้เกิดจากความพ่ายแพ้ทางทหารเฉพาะหน้า หากแต่เป็นผลสะสมของปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่ก่อตัวมาตลอดหลายทศวรรษหลังสงครามเย็น พันธมิตรตะวันตกเลือกขยายตัวอย่างต่อเนื่องไปทางตะวันออกด้วยความเชื่อว่า การเพิ่มจำนวนสมาชิกจะเท่ากับการเพิ่มเสถียรภาพ แต่สิ่งที่ไม่เคยถูกทบทวนอย่างจริงจังคือข้อจำกัดของทรัพยากร ความตั้งใจ และความสามารถในการป้องกันที่แท้จริง การขยายตัวของนาโตเกิดขึ้นเร็วกว่าการปรับโครงสร้างการบังคับบัญชา กำลังสำรอง และกลไกการตัดสินใจ ภารกิจในการป้องกันดินแดนสมาชิกเพิ่มขึ้นอย่างกว้างขวาง ขณะที่ขีดความสามารถในการตอบสนองกลับถูกเฉลี่ยจนบางลงพร้อมกัน ในขณะเดียวกัน นาโตยังถูกดึงเข้าไปพัวพันกับการสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านอาวุธ กระสุน และงบประมาณทางทหาร ซึ่งกลายเป็นภาระระยะยาวมากกว่าการรับมือวิกฤตเฉพาะหน้า พร้อมกันนั้น สหรัฐอเมริกาส่งสัญญาณชัดเจนให้ยุโรปแบ่งภาระมากขึ้น เพื่อให้วอชิงตันสามารถหันไปทุ่มทรัพยากรรับมือกับจีนและภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ผลลัพธ์คือ นาโตถูกบังคับให้วางกำลังและคิดเชิงยุทธศาสตร์ราวกับว่า สามารถรับมือภัยคุกคามหลายทิศทางพร้อมกันได้ ทั้งยูเครน ยุโรปตะวันออก และอินโดแปซิฟิก ในขณะที่เครื่องมือดั้งเดิมอย่างการคว่ำบาตรและการข่มขู่ด้วยกำลังถูกใช้งานจนใกล้ถึงขีดจำกัด ความสามารถในการยกระดับแรงกดดัน จึงลดลงอย่างเห็นได้ชัดวิกฤตของนาโต ในวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอ แต่คือการเผชิญหน้ากับความจริงเชิงยุทธศาสตร์ว่าอำนาจไม่อาจขยายออกไปได้ไม่สิ้นสุด โดยไม่ต้องจ่ายต้นทุน และในโลกที่สนามรบไม่มีเส้นแบ่งชัดเจนอีกต่อไป การถูกยืดจนตึงอาจอันตราย ไม่แพ้การพ่ายแพ้ในสนามรบโดยตรง ในมุมมองส่วนตัว สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้ ไม่ควรถูกอธิบายว่าเป็นชัยชนะของรัสเซีย หรือความพ่ายแพ้ของนาโต หากแต่เป็นสัญญาณของการเปลี่ยนผ่านเชิงโครงสร้างของระเบียบโลก ที่กำลังดำเนินไปอย่างเป็นระบบ คำถามสำคัญจึงไม่ใช่ว่าใครแพ้หรือใครชนะ แต่คือโลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่รูปแบบการแข่งขันแบบใด หากแนวโน้มปัจจุบันยังคงดำเนินต่อไป ฉากทัศน์แรกซึ่งมีความเป็นไปได้สูงคือการขยายตัวของสงครามพื้นที่สีเทา รัสเซียจะยังคงหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าทางทหารโดยตรง แต่จะเพิ่มแรงกดดันผ่านเศรษฐกิจ พลังงาน โลจิสติกส์ และอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ในพื้นที่ที่อยู่นอกกรอบนาโต ส่งผลให้พันธมิตรตะวันตกต้องตั้งรับอย่างต่อเนื่อง และค่อยๆสูญเสียความริเริ่มเชิงยุทธศาสตร์ ฉากทัศน์ที่ 2 ซึ่งมีความเป็นไปได้ระดับปานกลางคือนาโตเริ่มปรับตัวและตอบโต้ในระดับโครงสร้างมากขึ้น ไม่ใช่ด้วยอาวุธ แต่ด้วยการลงทุน การทูต และการสร้างอิทธิพลเชิงเศรษฐกิจในพื้นที่นอกสนธิสัญญา เกมจะยืดเยื้อ ไม่มีฝ่ายใดได้ชัยชนะชัดเจน และโลกจะอยู่ในสภาพก้ำกึ่งระหว่างระเบียบเดิมกับระเบียบใหม่ ส่วนฉากทัศน์ที่ 3 ในระยะยาว คือการเร่งตัวของการแตกแขนงระบบโลก การเงิน พลังงาน และการค้าจะแบ่งออกเป็นเครือข่ายคู่ขนาน ประเทศในตะวันออกกลาง เอเชียใต้ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และคอเคซัส จะมีพื้นที่ต่อรองมากขึ้น ขณะที่ความเสี่ยงไม่ได้อยู่ที่สงครามขนาดใหญ่ แต่คือความไม่แน่นอนที่คาดเดายากกว่าเดิม ในโลกเช่นนี้ อำนาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนอาวุธหนัก หากแต่อยู่ที่ความสามารถในการมองเห็นการเปลี่ยนแปลงล่วงหน้า ปรับตัวได้เร็ว และเลือกสนามแข่งขันที่เหมาะสมที่สุด และนั่นอาจเป็นบทเรียนสำคัญที่สุดจากวิกฤตครั้งนี้ว่า ในศตวรรษที่ 21 ผู้ที่ควบคุมเกมได้จริง ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ที่ส่งกองทัพลงสนามก่อนเสมอไป